ใครที่กำลังมองหารถตู้มือสองเอาไปใช้งานสักคัน ตอนนี้รถตู้น้องฝนเข้าเพิ่มแล้วค่ะ ไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้น สวัสดีค่ะ วันนี้มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้รถตู้มีเข้ามาเพิ่มแล้วค่ะ กับคันนี้เลย Toyota COMMUTER สามจุดศูนย์ จี แอล ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ไมล์เพียง หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้รถตู้เอาไปใช้งานสักคันนะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายนอกและภายในรถกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะนี่เลย สีตัวรถก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ มีตราสัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็มีกระจังหน้าเป็นโครเมียมเลยนะคะ สภาพภายนอกนะคะ พูดถึงก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อาจจะมีเล็กๆน้อยๆนะคะ แต่ว่าไม่ส่งผลต่อการใช้งานนะคะ นี่ดวงไฟก็อาจจะมีคราบเหลืองบ้าง เล็กๆน้อยๆค่ะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ด้านล่างด้วยนะคะ ดูต่อกันเลยสำหรับด้านข้างตัวรถนะคะทางร้านจะเปลี่ยนยางมาให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ดอกยางหนาๆ นี่ใช้งานกันแบบยาวๆนะคะ ล้อแม็กเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ต่อกันเลยนะคะ ในส่วนของภายในตัวรถนะคะ นี่สำหรับคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะผ้าสี่แถว สิบสี่ ที่นั่งนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ที่นั่งนะคะ ก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าก็สามารถใช้งานกันแบบยาวๆ เพดงเพดานนะคะ แอร์ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ สะอาดมากพูดถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภายในตัวรถนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ก็มีถังดับเพลิงที่ทุบกระจกนะคะ แล้วก็อะไหล่มีมาให้ครบนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปหาอะไรเพิ่มแล้วนะคะ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะคะ นี่ น้องฝนขออนุญาตเคาะให้ดูนะคะ สภาพภายนอกนะคะ นี่ ชัดๆเลยนะคะ รถสวยนะคะของเสรีไทย ในส่วนของด้านหลังบ้างนะคะ ข้างหลังไฟนะคะ นี่ ไฟลงไฟเลี้ยวใช้งานได้ปกติเลยนะคะ นี่มีตาสัญลักษณ์ Toyota อยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถเหมือนกันเลยนะคะ Toyota COMMUTER นะคะ ขออนุญาตเปิดภายในให้สักนิดนึงค่ะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ ข้างหลังก็พูดถึงการตั้งของก็ตั้งได้นะคะ แต่อาจจะมีนิดนึงนะคะ ไม่เยอะเหมือนกับสามแถว แต่สำหรับคันนี้ก็เป็นสี่แถว แต่ก็สามารถตั้งได้อยู่นะคะ ก็ข้างล่างก็สามารถตั้งได้นะจ๊ะ ในส่วนของด้านบน ก็มีที่เปิดประตูจากด้านหลังมาให้ด้วยนะคะ ตัวนงตัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับเลยนะคะ ยังเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รับประกันว่ารถที่เสรีไทยทุกคัน รถสวยเกรด เอ นะคะ แล้วก็ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ พาไปชมในส่วนของด้านหน้าบ้าง ขออนุญาตปิดนิดนึง สำหรับด้านนี้ เดี๋ยวน้องฝนพามาเปิดประตูฝั่งคนขับกันต่อเลยนะคะขออนุญาตเสียบกุญแจให้ดูว่าไมล์ของเราเพียงหลักหมื่นไหม นี่ ดูได้เลยนะคะ ไมล์ของเราเพียง หกหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยมาก สำหรับรถปี สิบเจ็ด นะคะ ก็ถือว่าใช้งานยังไม่เยอะนะคะ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็หน้าจอในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็เป็นระบบสัมผัสแล้วนะคะ แอร์ก็จะเป็นแมนนวลนะคะ สามารถปรับมือได้ปกติเย็นฉ่ำมากน้องฝนลองมาแล้วเมื่อกี้ค่ะ ขออนุญาตเปิดตรงนี้ให้ดูสักนิดนึงดีกว่า การซื้อรถมือสองนะคะ พี่ๆคนไหนที่แบบว่ายังไม่ชำนาญนะคะ เราต้องดูเม็ดอาร์ตด้วยนะคะ ว่าเป็นเม็ดกลมเรียงสวยมาไหมรถชนมาไหมรถพลิกคว่ำมาไหมเราสามารถสังเกตได้จากจุดตรงนี้ได้เลยค่ะ นี่รถที่เสรีไทยเรากล้าเปิดให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ ว่ารถที่นี่สวยทุกคันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจอยากได้รถเอาไปใช้งานนะคะ เอาไปวิ่งงานรับส่งนักเรียนหรือว่าทำทัวร์นะคะ ก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะ ของน้องฝนมีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองแล้วก็ป้ายฟ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็เดือนนี้มีโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี สอง ครั้ง สองหมื่น กิโลนะคะ แล้วก็มีส่วนลด ห้าพัน บาทให้ด้วย แล้วก็มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองแล้วก็ป้ายฟ้า ลูกค้าคนไหนที่อยากได้นะคะ ป้ายเหลืองก็สามารถเข้ามาสอบถามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนขอฝากเบอร์สักนิดนึงค่ะ โทรเลย ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ห้า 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 นะคะ หรือว่าติดต่อน้องฝน ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม สอง สี่ สี่ ห้า นะคะ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้น้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ มองหารถตู้มือสองคิดถึงน้องฝนนะคะ บ๊ายบาย